ยืนยืนเลี่ยมๆมา มานี่
มามามาหมุนน้ำว่ายไปแข่งกันนะ ไปที่ไหว
มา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 
ไปที่ไปที่ไก่กัน
ให้ให้บังหานี่ไปก่อนเลย
มันบ่หมุดไปห้อง
มุดเลยอะ
หมุดไปห้อง
มุดน้ำ เอาเล็กกับเมียเล็ก
แล้วแต่มึงจะเอาติดดินก็แล้วแต่มึง
นี่
เขาจะไปไกลก็ให้โบขึ้นก่อนมาหายใจสิ
เออ
มา
ไปฮอดใส่ยุทธฮอดหลังเลย
ไปก่อนเลยมึง
ไปพร้อมกันนี่แหละแจ้งห่างดิ
เอา เอากูกูอยากห่างก็คือว่ายไปทางพุ่น
พร้อมกันแจ้งห่าง ไปไปไปยับไป
เอาเอา
มันกลางยาวเด้
กู เออเอาเอา
นัดมาว่ายน้ำเขาเร็ว
เอาอยู่
<coughs> ไปสิไกลก็มู่เนี่ย
มาเดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยว ให้มันสักของมีพอ
ฮะ
กูต่อให้เลยก็ได้
เดี๋ยวให้
กูต่อให้มองอย่างนี่เลยก็ได้เอา
นั้นเบียร์
เอาเอาไปเลย ห่วยเร็วอีก
ไปพร้อมกันบ่หรือไป
เอาละแต่ละแต่
พร้อมก่อนไหมมึงอ่ะ
กูไปก่อนบ่
เออเออ
พอกูดิแป๊บเดียวดิ
เออไป
สองวีดิ
โอ้โหห้ามหายใจก่อนนั้น
เฮ้ย
อ๋อก็นั่นแหละก็ห้ามหายใจก็มุดน้ำไป
อ๋อ เออ หนึ่ง
ก้มหน้าลงน่ะ
เดี๋ยวดิ วันนี้
ก้มหน้าลง ใจเฮ้ยเฮ้ยไหวเลยเอามันก็มันก็เบี่ยงมาทางนี้ เออ เออมันนานฮอดเลยมันมันมันเอียง
เอามา มาคือเบี่ยงมาทางนี้สะ
ยืนท่าอยู่หั่นมันจังฮู้จักหม่องว่าไผสิชนะไผสิไกลกว่ากัน
ยัง
ฮอดไวหัน มันอย่างเลย
คุณพ่อนี่แบบนี้
ฮะ
ท่อลงท่อนี่มัน ท่อระบายน้ำ
อ๋อแบบนี้มึงไปบ่ได้ หายใจบ่ บ่ได้หายใจ
มันมีกิ๊กอยู่
เออเออแต่คือแดกตีน
มึงหามุดน้ำนี่เดี๋ยวของมึงนี่ มุดน้ำหัวอยู่พี่
เอาบ่ได้หายใจหายใจเดียวเอาหัวหายใจบ่ บ่แม่น
เอามึงบอกห้ามหายใจ แต่ว่าไอ้แต่ว่ากูมุดไอ้ กูบ่ได้เอาหัวแบบดึงลงนี้ วงไหน น้ำมันตึ้ง ไอ้เบี้ยนี่ มึงก้มบึง โอ้ก้ม นี่นั่น เอาเบิ่งมันเดียวเดี๋ยวมันที่บ่เบิ่งมัน เดี๋ยวนะมึงบึงมัน มึงบ่ให้มึงหัวเลยนะ ถือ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 แก้แก้แก้นี้ แก้นี้โอ้โหโอ้โหเรียกอยู่ใส่เยอะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนจะหันน่ะดิม ยืนจะหันแล้วมึงอ่ะ
มึงเฮ็ดหยังบักเวีย มึงมุดน้ำหรือมึงเฮ็ดหยังของมึงอะนะ หามุดไปใหม่ ฮอดเขาอยู่บ่
โอ้โหเหี้ย
ถามถามสเน็คเหี้ย ถามงูเหี้ย